อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
การซื้อที่ดินนะคะได้ยินมาว่าถ้าเป็นที่ดินเป็นสามเหลี่ยมปลายธงอะค่ะ
ครับ
มันจะไม่ดีจริงไหมคะอาจารย์
สามเหลี่ยมชายธง
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่การจราจรด้วย
อืม
การจราจร ถ้า รถที่วิ่งอยู่หน้าบ้านเรา ฝาจะมา ซ้ายจะไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ชายธง ถ้าชายธงแหลมอยู่ข้างฝา
ค่ะ
ก็เหมือนกับเปิด รับกระแสเข้ามา
อ๋อ
แล้วซ้ายเนี่ยก็เป็นมุมฉาก
เป็น ค่ะ
อันนี้ก็คือปิดเพื่อไม่ให้หนีออกไป
อ๋อ
อันนี้คือลงตัว
กับเป็นดีนะคะ
แต่ถ้าหากว่า ก็คือโอเคคือดี
ค่ะใช้ได้ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า
ตรงกันข้ามกัน
ตรงกันข้ามกัน
ค่ะ
ก็คือเข้าก็ถูกปิด
เปิด ค่ะ
ไปนี่
ปลายแหลมก็ถูกเปิดออก
ไปแหลมก็เปิดออกอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ไม่มีเหลืออะไรเลย
อ๋อ
ก็หายหมดได้เท่าไหร่
อ๋อ
ก็หายหมด ครับเพราะงั้น
อ๋อ
ที่ดินชายธงเวลาเราก่อสร้าง
ค่ะ
ไม่ให้เป็นชายธง
ค่ะ
ก็จะใช้ได้ละ
อ๋อ ขึ้นอยู่กับการก่อสร้างอีกทีหนึ่งนะคะในการตั้งรับให้มันถูกต้องกับชัยภูมิ
ขึ้นอยู่กับการก่อสร้าง ใช่ ครับ
อีกครั้งหนึ่งดังนั้นจะไม่มีว่าดีหรือจะไม่ดีไปเสียทีเดียว
ครับเพราะงั้นขึ้นอยู่กับการก่อสร้าง
ค่ะ
เราจะตั้งรับแบบไหน
ค่ะ
ถ้ารับไว้ถูกต้อง และองศาถูกต้อง โอเคก็ดี
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับชายธงหรือไม่ชายธง
หรือไม่ใช่ธงอ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ